สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผม EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดึงขอบเขตของจังหวัดขึ้นกันนะครับผมจังหวัดของประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับผม จากนี้เลยนะครับผม GitHub ของ น่าจะเป็นท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับผมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะ topo JSON topo JSON สำหรับ Power BI เดี๋ยวผมจะโหลดข้อมูลจากตรงนี้นะครับผมแล้วผมจะแปลงเป็น geojson ไว้ให้ทุกท่านเลยนะครับผมด้วยเว็บไซต์นี้นะครับ geojson.io นะครับลองเข้าไปใช้กันได้นะครับแต่เดี๋ยวทุกท่านโหลดไฟล์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเอาข้อมูลที่แปลงเป็นไปใส่ไว้ให้แล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวผมกล่าวที่ไปที่มานิดนึงนะครับผมว่ามาอย่างไรนะครับผม เข้าไปตรงไหน ข้อมูลข้างต้นมาจาก shapefile ขออนุญาตขยายจอใหญ่นิดนึงนะครับผม อ๋อข้อมูลมาจากนี้นะครับมาจากทำ Data นี่นะครับ ผมจะใช้ข้อมูลจังหวัดท่านใดที่สนใจข้อมูลประเภทอื่นลองเข้ามาดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างของจังหวัดให้ดูนะครับผม Province นะครับผม Province เขาจะมีแบบ full option เลยนะครับก็คือเป็นตัว Province JSON ตัวนี้นะครับไฟล์เขาประมาณเยอะอยู่นะครับผมซึ่งผมดึงมาใช้แล้วแห้งนะครับผมเยอะเกินนะครับ ผมก็เลยใช้แบบตัว simplify ตัว JSON ตัวนี้นะครับตัว JSON ตัวนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปแล้วผม download มาเลยนะครับผม download มาเลยนะครับ สมมุติว่าผม download แล้วนะครับตอนนี้ไฟล์อยู่ในเครื่องผมแล้วตัวนี้นะครับ ผมก็มาที่เว็บไซต์ geojson ผมมาที่ Open นะครับ ผมก็เลือก Province Simplify ตัวนี้นะครับผม เขาก็มีกระบวนการนู่นนี่นั่นอะไรของเขาเนาะ มาแล้วข้อมูลมาแล้วนะครับผมเขาก็ซูมไปที่ประเทศไทยเดี๋ยวเราจะเอาแบบนี้มาขึ้นที่ เว็บไซต์ของเรานะครับข้อมูลเขาก็ถูกแปลงนะครับผมข้อมูลต้นฉบับเขาจะคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ไม่เหมือนแบบนี้ซะทีเดียวนะครับผมก็คัดลอกตัวนี้เลย ปึ๊บก็คือไฟล์ที่ทุกท่านโหลดอยู่ด้านล่างโหลดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์มาอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับในภายใต้โฟลเดอร์ component นะครับผมเอาไว้เก็บตัว JSON ตัวนี้นะครับ ผมก็ new folder ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า data โอเคข้างในโฟลเดอร์ data ผมก็ new file ขึ้นมาใหม่นะครับผมชื่อว่า province .json .json นะครับ .json นะครับผม วางเลยนะครับผมก๊อปหรือยัง ค้างอยู่ปะ ผมน่าจะกด Ctrl V ไปแล้วค้างอยู่นะครับผมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม500,000 กว่าบรรทัดนะครับผม น้ำตาจะไหลนะครับเอากดเซฟให้เรียบร้อยนะครับเป็นข้อมูล geojson เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เหมือนข้อมูล JSON นี่แหละนะครับผมแต่เขามี ฟีเจอร์ มี geometry ก็คือมีพิกัดและลอง ตัวนี้พอจะดูออกไหมครับตัวนี้ก็คือ point Polygon นะครับ ข้อมูลที่เราเห็นเขาเรียกว่า polygon นะครับผมก็คือรูปทรงปิดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย point 3 point ขึ้นไป เขาก็จะสามารถถมสีอย่างนี้ได้ สามารถ fill สีอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดึงใช้กันนะครับ ไฟล์ province.json ตัวนี้นะครับผม นี่ที่ไปที่มานะครับผมที่ไปที่มานะครับเผื่อท่านใดที่ต้องการข้อมูลประเภทอื่นนะครับ เวลานำไปประยุกต์ใช้นะครับผม เดี๋ยวเรา new layer ขึ้นมาใหม่อีก1 layer ชื่อว่า province ก็ได้นะครับผม เอาแค่นี้พอไหม province แค่นี้พอ .js นะครับผมข้างในนี้ก็ rafce เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม rafce นะครับ เรามาแก้ตรง return ก่อนนะครับ เรา return null เราไม่มีอะไรจะให้คุณนะครับ ไม่มีอะไรจะให้คุณนะครับผม โอเคนะครับ return null นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา coding กันเนาะ เราไปเรียกใช้เขาก่อนนะครับ เราไปเรียกใช้เขาก่อนนะครับ ก็คือไฟล์ที่ไฟล์ root component หรือ map content นะครับผม เราจะเรียกใช้ไฟล์ province นะครับ ไปที่ด้านบนนะครับ ก็ import มาก่อนเลยนะครับผม เราถึง EP ที่ 9 แล้ว โอ้โห import province จากโฟลเดอร์ layer ไฟล์ province นะครับผม โอเค เมื่อ import แล้วก็ลงมาเรียกใช้งานเขานะครับ นี่เราได้ทำกันประมาณ 8-9 รอบแล้วนะครับผม เรียกว่าเริ่มคุ้นชินใช่ไหมครับ เหมือนที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับ ไม่มีพื้นฐานนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ผมก็ทำตามไปก่อนทำตาม ไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งก่อนนะครับผม พอเราทำซ้ำบ่อยๆ แบบเดิมนี่นะนะครับผมทุกท่านอาจจะไปก่อนผมแล้วก็ได้นะครับ ผมอาจจะเรียกใช้ root component แล้วก็ได้ อาจจะเรียกใช้ไปแล้วก็ได้นะครับ ก็เรียกใช้ province นะครับ สิ่งที่เขาต้องการก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ aircraft ส่งโอ้ยไม่ใช่ aircraft ไม่เกี่ยว <laughs> aircraft ไม่เกี่ยว เราไม่ได้เอาเครื่องบินมาบินนะครับผม เรียกใช้เขาเฉยๆเรียกใช้เขาเฉยๆนะครับเกือบแล้วนะครับ เกือบแล้ว โอเค ไม่มี error นะครับ ไม่มี error นะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนที่ไฟล์ province กันนะครับผม เริ่มต้นด้วยการ import data เข้ามานะครับผมก็คือ import หรือ con data โอ้ย import นะครับ import นะครับผม import data from เขาอยู่ไหน ถอยหลังออกมาอยู่ในโฟลเดอร์ data โอ้ยไปหมดแล้ว แล้วก็ slash file province.j ครับ .json นะครับผม โอเค ข้อมูล geojson จะไปแสดงตรงนี้ได้อย่างไร เราก็ต้อง import library เข้ามาว่า geojson ใจคอไม่ค่อยดีนะครับ พิมพ์แล้วเขาไม่ขึ้นแนะนำใจคอไม่ค่อยดีนะครับ จากไหนจาก React เขาชื่อนี้หรือเปล่า เขาชื่อนี้หรือเปล่า ผมขอเช็คนิดนึงนะครับ ผมขอเช็คนิดนึงนะครับผม ทุกท่านรอผมอยู่ตรงนี้นะครับผมทำก่อนผมก็ได้นะครับผมทำก่อนผมก็ได้นะครับท่านใดที่เซียนอยู่แล้วนะครับ A I A I G O G O JSON ตัวใหญ่นะครับ G O JSON ตัวใหญ่นะครับผม แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับขึ้นแนะนำค่อยสบายใจหน่อย geojson ตัวใหญ่นะครับผมเขาต้องการ Data ไหนๆก็มา Document แล้วนะครับเขาต้องการ Data ก็จัดให้เขานะครับจัดให้เขา นะครับผมก็คือต้อง รับข้อไม่รับดิเรารับตัวนี้เราไม่ได้รับ Aircraft นะครับผม อ้าวเรียกใช้เลยนะครับเรียกใช้เลยนะครับผมว่ามี Data หรือไม่ ถ้ามี ก็ geojson มาเลยจ้า ใส่ Data ให้เขา Data เขาก็คือ Data slash ปิดกด save หนึ่งครั้งนะครับผม มาแล้ว ง่ายจัง ง่ายไหมครับผม ทุกท่านน่าจะเสร็จก่อนผมแล้วนะครับ เห็นไหมครับมาแล้วนะครับ มาได้ยังไง ผมยังงงเลย นะครับผม โอเค EP นี้ก็เบาๆก่อนนะครับในการนำข้อมูลเข้ามานะครับข้อมูลที่เป็น JSON ทุกท่านพอจะนึกภาพออกไหมครับ แบบที่เราทำกันอยู่ณตอนนี้คือการ fix ถูกไหมครับคือการ fix ไฟล์ fix ข้อมูล แล้วถ้ามีข้อมูลอย่างอื่นล่ะ เราก็ทำปุ่ม import เหมือนปุ่มตัวเนี้ยนะครับผมเหมือนปุ่มตัวนี้นะครับซึ่งผมได้สาธิตไปแล้วเนาะ ก็ทำปุ่มรับข้อมูลมา สมมุติเรากดเลือกไฟล์แล้ว ไฟล์เท่ากับ data เท่ากับไฟล์ที่ import มาก็เอามาวางตรงนี้ คล้ายๆตัวเครื่องบินเรานะครับพอจะนึกออกนะครับเนาะผมพยายามจะทำตัวอย่างให้เยอะๆนะครับจะได้มีตัวอย่างเวลานำไปประยุกต์ใช้กับงานของทุกท่านเองนะครับผมโอเค EP นี้เราเบาๆก่อนในการนำข้อมูลเข้ามานะครับ EP ถัดไปเราก็จะปรับแต่งสไตล์นะครับผมเช่น การเว้ยสีน้ำเงินไม่ชอบไม่ถูกโฉลกนะครับผมอยากเป็นสีแดงอะไรอย่างนี้นะครับผมคลิกปุ๊บอยากให้มี label เดี๋ยวค่อยเราค่อยไปต่อกัน EP หน้านะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับใน EP นี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ